คิตตี้วอนแฟนคลับอดใจรอข่าวแถลงการณ์ อัปเดตอาการล่าสุดของเอสกันตพงศ์ โดยก่อนหน้านี้ได้เกิดประเด็นดราม่า หลังจากที่เพจวัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาคร ได้ลงภาพที่หลวงพี่อุเทนมาเยี่ยมเอสกันตพงศ์ ทำให้เหล่าบรรดาแฟนคลับตั้งคำถามกันว่าฟื้นแล้วทำไมไม่ออกมาแจ้งข่าว โดยล่าสุดคิตตี้คริสติน่าภรรยาของเอสกันตพงศ์นั้น ได้มาโพสต์ชี้แจงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมได้บอกว่าอดใจรออีกหน่อย โดยคิตตี้นั้นได้ระบุว่าทางครอบครัวขอขอบคุณพี่เอศุภชัย ที่แวะมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลนะคะ และครอบครัวเตรียมแถลงการณ์อย่างเป็นทางการ พร้อมแพทย์และพี่เอ เพื่อแจ้งอาการของสามีให้ทราบอย่างเหมาะสม จะได้ไม่มีข้อมูลเท็จใดๆที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากครอบครัวค่ะ โปรดอดใจรอและให้เวลาพวกเราอีกหน่อย พวกเราพยายามอย่างเต็มที่ และทำทุกอย่างให้ดีที่สุดในแบบของพวกเราค่ะ ขอบคุณมากที่เข้าใจและยังคงสนับสนุนพวกเรานะคะ